นี่ตีพระเอกวัด ศิวดล แม่นบ่ล่ะว่าเป็น สมาคือจังซุ่มสิไปหาสีดยางว่าเถอะ ปาด
โอ้
เปิดแล้วไม่บอกผี
แม่สวัสดีครับวัดวาย
โอ้โหวัด
วัดวาย พระเอกวัดอีหลีตินี่
เสริมดังมาใหม่จ้ะ
ครับ ผมวัดศิวดล
โอ้ปาดโอ้ยประทับใจ
ครับแม่
โอ้เมียวสัว
ผมเลยล่ะวัดศิวดล
ปาดงานไหลติลูก
ครับ
สักตะเกียบสุดนั่นนะ
ผมมีเวลาครับงานมีทุกมือ
คือหูจัก
โอ้ เฮ้ยพระเอกวัดอีหลีติลูก
ครับ
แม่มักแม่มัก
มักล่ำเรื่องไหนครับ
จำปาซี่ต้น
อืมผมสิล่ำจำปาแล้วครับ
ล้ำขึ้นล้ำขึ้นเอาตอนผ้ากองเด้อ
อืม แล้วตอน
ตอนไปพ่อกวงกันไหม
ครับ
กวงเลี้ยงขึ้นไปพ่นไปไปเห็นกองกันไหมเอาตอนนี้ละล่ะ
เออ ครับครับ ครับว่าสิล่ำตอนนี้
แต่ว่าต้องพากองสักวันนี้ พากองเนี่ยออกมานั่งเอกสิบูจากกองมา
ครับครับ
นางเอกสิลงจากโพ้นมาโตสิมากนางเอกเอาตอนนี้เด้อ
ครับเอาตอนนี้แหละครับ
แต่ว่าสิคุ้มทหารสักวันนี้บัดนี้เมื่อได้เห็นกวางแล้วมันบอตัดสั่งให้ทหารมาไปไล่กวางให้เฮาทหารไปว่าไรได้ลูก
เนาะ ครับ
ทหารไปว่าไรโตได้ไปเองจุนมันนี่ไปเองบันไปเองแล้วไปพ่อกองเลยสิได้พากองเอาตอนนี้ลูกเอาตอนนี้
ครับ ครับแม่มาสิล่ำตอนนี้แหละ ครับสิล่ำ
แต่ว่าจะลืมนะลูก
จะเป็นสีซอยนั้นก็ต้องกันเนี่ยทำว่า สีสอวัดที่อย่างแม่มันสิรับสากนี่ละมันสิพากองนี่ละแม่ โอ้
แม่นั่งอยู่เฉย แม่ก็ย่านลูกลืมเนาะ
ลืมจังไหนเนี่ยอยู่ในใส่นี่ สร้างไว้ ผมวัดศิวดลได้ครับ
เออหุ่นนั่น พากล่องนะลูก
มันเป็น เออสิพากองอะไรห่วย ดาบที่ฟันข้อเอง ล่ะแฟนจ๋าแฟน
เออก่อนนี่ละก่อนพระเอกวัดรับไปวัด
ล่ะแฟนมาหลายอย่างแน่นจนล้นหลามในสนาม
อุ้ยเสียงแหมเสียงดีมาแต่เหลียกไก่อยู่ได้หนึ่งเนี่ย เสียงดีค่ะไม่มากอะไร
ขอบคุณแม่ เอาตอนไหนก่อน
ตอนพากองไม่ลูกเออพากองนางเอกสิบวกกอง
ตอนพากอง อืม เดี๋ยวสิพากอง
พากอง
แต่ว่าก่อนสิพากองนี่ยันพาหมาออกก่อนอยู่
เอามาจะใส่ครับ
หมาอยู่ปากมันนี่แหละ งั้นว่ามันสอดจนกูสิหลงเรื่องล่ำเรื่องเล่นมันนี่แม่
เรื่องกูบอก
จุลมณี สิไปพอกอง แม่นบ่ สิเอาตอนพากอง
เนี่ยถ้าว่ากูเอาดูไปยังมาถาม
เอออยากฟังมองนี่แม่นบ่
อยากเห็นพา
เออมาบัดนี้ จุลมณีเจ้าเดี๋ยวเห็นกล้องหน่วยบักใหญ่ พี่น้องเอ๋ย จุลมณีกสิได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประกอบนี่ทั้งลำทั้งโตดโห
กูว่าของมันระแวงระแวงแล้วมันอย่าลงบ่ได้
เดี๋ยว จุลจุลมณี
หืม
พระเอกว่า
หยังครับ
กองอยู่ในเลียงสาวหน่อยก็เจ้าเล่นคือว่าเป็นหน่วยจังซี่
อุ้ยอันนั้นกอง
อันนี้แม่นยัง
อันนี้มันกองให้โนหลีก อันมวยจังสันกองเพี้ยนอยู่ในวัด
แต่ว่าปทุมมาสิอยู่ในกองเด้
ปทุมมาอยู่ในกอง
แต่ว่าอยู่ในนี่กวนบ่เป็นปทุมมาเลยนี่
บ่แม่นปทุมมาสิแม่นหยัง
ขี่ล้วนๆ อุ้ยมีหอดไข่กอง
เขาสมมติ
โอเค
อีเปรตนี่
ครับ
พากอง
อากล้องแม่นบอก พี่น้องเอ๋ย
กองจะไหนมันคือคนไปยืน
ฉันน้องหลายเลย
โอ้ย ในตอนนั้นปทุมมานาน้องเมียแพงโภวนา
พากองเนี่ย
คือจังสายแน่นนั่นเน่าจองเขามาหา
พา
ปทุมมาทงไว้สิกอดให้ในตอนนี้
พาตลาด
เอาอย่าขยับที่ละกองก็ได้
สิพากองเนี่ย
สายตามองไปริมทาง
พากองไป
พ่อตะหวานรถเสียงมิน
หนีหนี จังสี่แล้วมึงสิมาหากวางหากวางมึงสิเกิดฟาดปาก
นั่นผู้ใดบ่
ผีบ้าก็อยู่ส่วนผีบ้า ฟาดไปได้นี่หนี
เอามันเป็นนางเอกบ่แม่น
อาบักลาพากองลูกพากองพากอง
พามากันไม่เป็นไผ
บอกมันผีบ้าผีบ้าผีบ้า
สายตามองไปริมทาง พ่อตะหวานรถเสียง
หนีหนีแม่
นี่
หนีมึงจะมากวนหมอลำเขา
นี่ยัง
มันสิบ่แล้วงานเขา
มันแต่งตัวมาแล้ว
นี่เวอร์
อย่าง
มึงจำกูไม่ได้บอก
เอา
ผีกูสิจำแล้วมึงติดแต่มึงยังจำเจ้าของบ่ได้
อีพ่อกันบ้าน
นี่แหละออมแอมน่ะ
โอ้ยอัศวะหอมแอมตอนนั้นเอกสาวหน่อย
มาแหละแต่ที่แต่ที่ก็ช่วยสวยหรอก กูใช้กูแค่เครื่องสำอางก็ได้ถึงจังที่
โอ้ยเนาะ
มันเล่นเป็นตัวใดถามมันดู
มือไรเกิด ฮะ
มันเล่นเป็นตัวใด
ฮะ
นะมันเล่นเป็นที่มันนางเอกว่ากันแต่งตัวจังสั
เป็นเป็นยังนี่
ฉันฉันเล่นเป็นไปชุ่มม้าค่ะ
มา
กูกับพ่อเบิ่งแม่มันล่ะ
ไหนอ่ะ
ไอพี่น้องเมียเมียเมียกันจิปทุมมากสิ เศร้าเศร้า
มึงมานี่ก่อน
เหนียง
กูเห็นแล้วกูขึ้นพ่ออันนี้วะ
สีแดง คุณพ่อยัง
งานวัด โอ้ยปิดท้องลูกนิมิตอยู่
คือนี่
เอาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้มาทำบุญทำกุศลกันที่วัดนี้นะครับทำบุญทำกุศล
คือนี่
แตงโมนะคะแตงโมแตงโมของเรามาจากอำเภอเขาสวนกวางค่ะมาจากบ้าน
แล้วเกิดชาติหน้าชาติใดจะได้หล่อได้รวยได้สวยเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคามหาสมุทร
บ้านคำบ้านหุงบ้านเหล่าเสียโป้แตงโมเราผ่าออกมาแดงจืด
ไหลอยู่ไม่หยุดไม่ขาดสาย ปิดทองฝังลูกนิมิต
ปลาหมึกนะครับปลาหมึก
แตงสำหรับ
ลูกนิมิต
ใหม่สดจาก
แตงโม
ของอาตมาก็ผ่ารูข้างใน
ทะเลครับสามโลร้อย
แดงจัด
นี่แดงแฉ
โลละสี่สิบบาทสามโลร้อยปลาหมึกครับปลาหมึกสามกิโลร้อย
ลูกนิมิตของอาตมานี่สามโลร้อยเลยโยม
จากทะเล
มึงไปขายไกลๆกูเลยนะ
หัว หมด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด มีกันดานมา
เดี๋ยวเดี๋ยว หันหลังมาหากูสักวัน
เนียง
คนแม่มึงจะจะไม่หนาสองทางบาท
หน้าพ่อเนี่ยกูหัวล้านเนี่ย
อ้าว ทำไมตะวันมึงไปอยู่ทางหลังล่ะทำไมไม่
ยะ ช่วยแม่กันที่ไหนตอนไหนกูถามกูดู
เอา แล้วกูไปเห็นร้านขายนกกระทากูไปซื้อกินเลยนี่ คือนกกระทาย่างมาซุปนี่แหละ
พักอากก่อนพักอากก่อนโอ้ย
หมด หมดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอียดหยังช่วยเกียรติกูเนี่ย
โอ้ย ไม่
ว้า
เดี๋ยวว่าตรงนี้
หมดมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไหนมาหยอกซื่อๆจะมาเครียดน้ำตัว มันยังบัง
ไม่ได้มีออกซิ
แม่กูบอกเลย
เป็นผู้ใด
เอาละ มึงจะหมุนพอหมุนแม่ยังกระโดดจุดเนี่ย
กับผมจ่าเอกตำรวจ ตรีรับหน้าที่ รักษาความสงบ สู้ไปแย่งกันวัน
เมียง
ฮะ
ส่วน
กูยี่ข่าวนี่
สู้ไปแย่งกัน เมื่อกี้
ตำรวจงอ
คือให้แท้
เมื่อกี้อีหนึ่งอ่ะ
เอาเงาะบักเงาะมึงสิมาอีจะได้กูรุ่นพอมึงกูเด้
แล้วข่อยก็ยืนเจ้าแม่คือเอาเนื้อ กา
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งเรือง